คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า สี่ ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกม Slime isekai memories กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ หลังจากที่คราวก่อนนะครับ ผมได้ทำคลิปแนะนำ ReID เปิดตัวกันไปแล้ว วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเปิด gacha ครับ gacha ที่ผมจะเปิดในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นการเปิดแบบออเดิร์ฟนะเซิร์ฟเซิร์ฟครับ จะเปิดเพียงแค่ ยี่สิบ roll เท่านั้นนะสำหรับสาเหตุที่ผมเปิดเพียงแค่ ยี่สิบ roll ตอนนี้นะครับ เพราะว่าเกมนี้นะครับเพื่อนๆผมเตือนเพื่อนๆก่อนเลยนะ ถ้าใครที่ชอบสลับเครื่องไปมานะครับ เล่นใน BlueStacks ในคอมบ้าง แล้วก็อยากจะย้ายไปเล่นใน iPhone บ้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมเตือนเลยนะ เพราะว่าผมเนี่ยพลาดมาแล้วครับสำหรับเกม Slime นะครับ ตอนแรกผมเล่นใน BlueStacks ในคอมพิวเตอร์ พี ซี ครับ แล้วพอผมจะนอนนะครับ ผมก็เลยย้ายนะครับ จาก BlueStacks นะครับ เป็นแพลตฟอร์มของ Android ใช่ไหม แล้วก็ย้ายเข้า iPhone นะครับ มาเป็น iOS นะ ซึ่งการย้ายแพลตฟอร์มของเกมนี้นะครับ ผมบอกเลยเพื่อนๆ มันโดนโทษหนักมากๆครับสำหรับโทษของการย้ายนะครับ คืออะไรบ้าง อย่างแรกเพชรใน ไอ ดี เพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะมีเท่าไหร่เนี่ย จะเหลือศูนย์ครับ แล้วก็จะไม่ย้ายตามไปด้วยนะ ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครที่ฟังไม่ดีนะครับ คิดไปเองแบบผมเนี่ย แล้วก็ถ้าเกิดใครเคยเล่นเกม Princess Connect Dive มาก่อนครับ อาจจะคิดว่าเกมนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราย้ายแพลตฟอร์มนะครับ เพชรเนี่ยมันก็จะค้างไว้ให้อยู่ใช่ไหมแบบพอเราย้ายไป Apple ปุ๊บเพชรเป็นศูนย์ แต่พอเรากลับมาเล่น Android อีกที เพชรมันก็กลับมาใหม่นะครับ สมมุติเรามี สามร้อย มันก็กลับมามี สามร้อย ใช่ไหม ถ้าปกติคนส่วนใหญ่เนี่ยผมว่าน่าจะเข้าใจแบบนี้นะ แต่เกมนี้ไม่ใช่ครับ ค่ายบันไดเนี่ยผมบอกเลย มันเป็นค่ายที่ห่วยแตกมากครับ กับเรื่องการผูก ไอ ดี นะครับ เพราะผมนะครับก่อนที่จะย้ายมาเล่นในมือถือใช่ไหม ผมมีเพชรประมาณ สี่ร้อย เม็ดนะครับ ผมก็ไม่ได้อ่านคำเตือนอะไรนะ เพราะคิดว่า เฮ้ย เดี๋ยวพอกลับมาเล่นใน Android เนี่ย เพชรมันก็จะอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมครับ ผมก็กดย้ายมาเลยเพื่อนๆ แล้วก็มาเติมแพ็คใน iPhone นะครับ ใน iOS เนี่ยแหละ ซื้อแพ็ครายเดือนด้วยครับ แล้วผมก็เล่นไปสักพักหนึ่งนะ แล้วก็อยากจะลองย้ายกลับมาดูเพชรนะครับ ว่ามันยังอยู่หรือเปล่าใช่ไหม ผมก็เลยกดย้ายกลับมานะครับ ในคอมอีกรอบหนึ่ง ปรากฏว่าเพชรนะครับ มันหายไปหมดเลยเพื่อนๆ สี่ร้อย กว่าเม็ดนะครับ ที่ผมมีติดตัวอยู่นะ ซึ่ง สี่ร้อย เพชรเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่ครับ แล้วก่อนหน้านั้นนะครับ ผมเนี่ย ไปเติมซื้อแพ็คนี่มาเพื่อนๆ นี่ครับ แพ็คสามสิบวันนะครับ แพ็คไอ้อันนี้เลย Monthly Poison Pack นะครับ ซึ่งจริงๆมันยังไม่หมดอายุใช่ไหมเพื่อนๆ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเราย้ายแพลตฟอร์มกลับไปนะครับ รู้สึกว่าไอ้แพ็คตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นโมฆะไปเลยนะ แล้วก็เราเนี่ยจะไม่ได้รับของนะครับ และที่สำคัญคือเราซื้อต่อไม่ได้ด้วยครับ มันจะหมดอายุอีก ยี่สิบเก้า วันนะ คือผมเนี่ยต้องรออีก ยี่สิบเก้า วันนะครับ ถึงจะสามารถซื้อแพ็คนี้ได้อีกรอบนึงนะครับ ก็บอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยถ้าใครที่เล่นหลายเครื่องหลายแพลตฟอร์มนะครับ ระวังให้ดีนะ ถ้าเป็นไปได้นะครับผมจะแนะนำว่าอย่าย้ายแพลตฟอร์มเพื่อนๆสำหรับเกมนี้นะครับ มันไม่เหมือนเกมอื่น เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยจะบอกเพื่อนๆเลยนะ น่าจะเป็นวันสุดท้ายนะครับที่ผมจะเล่นในแพลตฟอร์ม iOS นะ เพราะว่าเพชรที่ผมเก็บมานะครับ ผมก็จะรวมเปิดนะครับ ให้ถึง หกร้อย พอดีนะ เดี๋ยวผมเออนี่ก่อน เก็บให้ครบ หกร้อย นะครับ ซึ่งผมหวังว่าถ้าย้ายไปเนี่ย ของในจดหมายมันจะยังอยู่นะ <laughs> ถ้ามันไม่อยู่นี่บอกเลยปวดหัวครับ เพชรผมหายไปเยอะมากนะกับการย้ายไปย้ายมาเนี่ย โอเค หกร้อย เมตรพอดีนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาเปิดทิ้งท้ายนะครับสำหรับการเล่นบนแพลตฟอร์ม iOS นะ แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยผมน่าจะไปเล่นใน Android ยาวแล้วครับ เพราะว่ามันสะดวกต่อการทำคลิปของผมมากกว่าด้วยนะ ก็ต้องบอกว่า <laughs> เกริ่นมาเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าเอาจริงผมรู้สึกอึดอัดมากเพื่อนๆ คือมันเป็นอารมณ์ที่แบบอธิบายไม่ถูกนะ คือถ้ามาเป็นผมเนี่ยบอกเลยว่าแบบรู้สึกเซ็งมากอะแบบแพ็ครายเดือนนะครับ stamina เนี่ยเท่ากับว่าผมน่าจะเสียฟรีๆนะ เกือบเท่าไหร่อ่ะหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ขวดนะครับ ยี่สิบเก้า วัน เพราะผมเพิ่งรับไปแค่วันแรกวันเดียวนะ แล้วผมก็ย้าย ไอ ดี เลยครับ ก็สำหรับ ไอ ดี ของผมนะครับ ตัวละคร ห้า ดาวปัจจุบันเนี่ยมี สอง ตัวนะ จะมีตัวนี้ครับ ชื่อว่าอะไรเนี่ย
能力を開示します。
เทรนินะครับ กับยักษ์หัวม่วงนะครับชีออนนะ
能力を開示します。
สองตัวนี้ครับ แต่ว่าที่เด็ดของผมนะครับ ก็คือนี่เลยเพื่อนๆ Protection Character นะครับ มีถึง สาม ตัวนะ มีทั้งมังกรนะครับ แฟรี่ แล้วก็อีฟิตนะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ผมก็หวังว่าตัวละครที่ผมอยากจะได้เนี่ย ขอเป็นตัวละครที่เอามาเล่นนะ ตัว Protection เนี่ยมีเยอะแล้วครับ ที่สำคัญวันนี้เราสามารถดูภาพตอนเปิดตัวได้แล้วนะ เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมเปิดตัวไปอ่ะ ผมเล่นใน BlueStacks ใช่ไหม มันจะดูตอนเปิดตัวไม่ได้ครับ แต่วันนี้ดูได้นะ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เกริ่นมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดเลยดีกว่า เดี๋ยวเริ่มจากเปิดฟรีหนึ่งครั้งต่อวันก่อนนะครับ มา ไปเลยครับ
平和だね。
โอ้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว ได้ไหม ได้ไหม
告、高密度のエネルギーを検出しました。
โอ้โหสีฟ้านี่เขาบอกน่าจะไม่ได้นะ น่าจะเกลือครับอันนี้
急がないとヤバそうだ。
มันมีโอกาสไหมอะอันเนี้ย
このオーラは。
โอราวะ เปลี่ยนไหม โอเคครับ <laughs> ไม่เปลี่ยนนะ โอ้โห เคนยะนะครับ มิซากิ เด็กน้อยนะ อันนี้ ไม่เป็นไรครับ ออเดิร์ฟนะ ออเดิร์ฟ อันนี้ของจริงครับมา
誰一人逃がさない。
ได้โปรด
神の怒りを焼き貫かれろ。
ออกที
メギド！
โอเค พร้อมแล้ว ทำใจพร้อมสามสอง
これが俺の覚悟だ。
หนึ่งไปครับ
平和だね。
ฮิมาเดเนะฮึบ
告、高密度のエネルギーを検出しました。
ได้ไหม โอ้โห อันนี้น่าจะไม่ได้นะ
急がないとヤバそうだ。
ไม่ได้แน่เลยอะ
このオーラは。
ได้ไหม ได้ไหม เปลี่ยนสี โอเค ขออีกขั้น
おいおいこれって。
โอ้โห ไม่ได้ครับ อือหือ เอาจริง ตัว summon ไม่อยากได้ด้วยนะ อันนี้ผมอยากได้เป็นตัวมาเล่นนะครับ ขอให้มันมีเยอะๆหน่อยแล้วกันสีทองนะ เพราะว่าเราต้องเอาไปใส่ support อยู่ดีนะครับ โอ้โห มีแต่อะไรเนี่ย สามดาวล้วนๆครับ คุโรเบะนะ โอเค เคนยะครับ เดี๋ยว จะมีสีทองตัวเดียวไม่ได้ โอเค ชูนานะครับ ได้อยู่ ได้อยู่ มีอีกไหม โอ้โห ออกมาเพิ่มหน่อย เออ โอเค มาแต่ summon นะครับ เรียบร้อยครับ ได้ตัวใหม่มาสองตัวนะครับ มา ครั้งสุดท้ายนะครับ ขอร้อง ได้โปรด ขอร้อง ออกมาเถอะห้าดาว สาม สอง หนึ่ง มา
平和だね。
ฮิมาเดเน่ฮึบ
告、測定不能なエネルギーを検出しました。
เฮ้ย โอโอเคครับ โอเค โอเค ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก โอ้โห บอกเลยเมื่อกี้ผมนึกว่าจะต้องปิดคลิปแล้วนะ มา
このオーラは。
กี่ตัวครับกี่ตัว เอาจริงไม่เอา summon นะ ไม่เอา summon
おいおい、これって。
<laughs> ขอเป็นตัวเล่นครับตอนนี้ เออ โอ้โห ออร่า ออร่ามัน งดงามครับ งดงาม คุโรเบะครับ ไป อือหือ โดนะครับ อ่านถูกว่า ดอทเหรอ ดอท ชื่อดอทหรือเปล่าเนี่ย เคนยะนะครับ สีทอง เกลนะครับ ออกคิง อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะชื่อ เลียวตะครับ มายัง มายัง เออ สีทองก็เยอะนะ ได้อยู่ วันนี้คุโรเบะตัวใหม่นะ เอ้ย มาแล้ว
我こそは偉大な
เฮ้ย ใครอะ โอเคครับ ramiris นะเพื่อนๆ โอ้โห เดี๋ยวบอกไม่อยากได้ summon นะครับ summon เยอะแล้วอะแต่ก็เอาจริงคือดีนะครับ ไม่ใช่ไม่ดีนะ ต้องบอกว่าดีมากนะ เพราะว่าเราสามารถเอาไปปลดขั้นเพิ่มได้นะครับ เกมนี้ปลดขั้นสำคัญมากๆ มีอีกไหมมีอีกไหม โอเคริมุรุสองตัว เรียบร้อยครับ ramiris เกตโตครับ เย้ โอเคนะ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห แต่ summon ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ไง ramiris ผมไปใช้เออมังกรอยู่นะครับ มังกรลมนะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปเปิด gacha วันนี้นะครับ เอาไว้เท่านี้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่เล่นเกมสไลม์นี้นะครับ ก็กดติดตามช่องของผมได้เลยนะ รับรองว่าเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆแน่นอนครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの。